ครับสวัสดีพ่อเจนเฮลครับผม
สวัสดีพี่เมธีทุกคน
ครับ เอาในที่สุดก็มาถึงจนได้นะครับสำหรับแนวทางแขน90งวดที่ผ่านมาบ่ถือกับเสาไฟฟ้า นะครับกับหลักหัว
กับคนหยังบัดนี้
ฮะ
กับคนหยัง
กับคนบ่ซื้อแล้วครับ <laughs>
<laughs> คนมีโชคบ่
เลขพอเซียนเฮียวนะครับ90เลขสูตรเข้าตรงตรง นะครับ
เอาคักเขาเนี่ย
แล้วก็เลขลับสายใหม่ นะครับไล่90เลย905 906 907และ908
แตกทุกหาง
แตกทุกหางเลยครับหางละ2ตัว นะครับ อ่ะเดี๋ยวแพนกล้องลงไปหน่อยนะครับ
เกือบเอาสามใส่ของโลยังวะ
เกี่ยวเอาสามใส่ของเราทีว่ามาเก่า
เราว่า เอาละเอาเก้าละสั่น ผมเดี๋ยวสามลงเลยอาจารย์นะบ่เอาเก้าละ เล่นอาจารย์นะ
เรื่องควบอาจารย์ดีครับ
ก็
อ้าวนี่บาทนี้ครับพอ ไผ่พอเส้นเหี้ยวสี่ไห่เบิงเนาะเลขสูตร190พ่อครับ พ่อชี้190นะครับ
เออเอาเนี่ย
นะครับ3ตัวนะครับนี่คือ190แต่ว่ามันเข้า90ตอนที่มาต้องคลิปบอกว่าให้เร่งดีๆสูตรนี้ที่มันเข้าดีนะครับ
นี่แหละสูตรมันเสียมันกลับมาแล้ว
ครับ
แม่นมันสิบ่เข้าสามตัวเฮาก็ได้เงินน้ำมันเนี่ย
ครับ คือก่อนหน้านี้ที่มันหลุดไปหัน ล้านไส้เอาไปเสี่ยง นะครับ
เสี่ยงโดนอยู่ดีติ
โอ้โดนเป็น 2-3 เดือน
ครับล้านไส้เอาสูตรไปเสี่ยง
สูตร
ครับ
ไปเสียค่าไอติมคนเดียวค่อยได้บอกมันว่า
ให้ 300ให้ 300 นะ
มา ให้ 300 หาสูตรหาสมุดสูตรให้พ่อแน่ นะครับ <laughs> เพิ่งก็จังไปค้น
ถือว่าโหลดบ่ฮะนี่
ถือมาหล่นนะ
เออเขาคนเอาไปเสี่ยงติ
อ่ะ ครับบาทนี้เนาะ สูตรนี่ก็ เข้า2ตัวคือกันนะครับ99นี่แต่ว่าอยู่ทางหน้าครับ นะครับ ถ้าพูดถึงเอาตัวนาออกเอาตัวนาออกเอาผสมกันปุ๊บแตก3ตัว นะครับ <laughs> แต่ว่า ตัวนี้บอกว่า
บ่อยู่
ครับ มันไม่อยู่นะครับนี่แหละเป็นเรื่องปกติของเลขดับนะพ่อเนาะ
เลขดับมันเอาแน่นอนบ่ได้หรอก
ครับ มันเอาแน่นอนบ่ได้ดอกเลขดับครับผม
แต่อาจารย์ใหญ่ๆก็เอาบ่อยู่
ครับอันนี้นี่คือรับสายใหม่นะครับ905
เลขดับ
906 907และ908 4หางแตกทุกหางครับแตก2ตัวทุกหาง นะครับ แล้วก็ ในส่วนของเลข2ตัวนี้ สูตรนี้นะครับงวดนี้แอดคนมีโชคบอได้จดลงแต่ว่ามือมาทายก็คือ มือมาทายพ่อกะเอามากางให้เบิ่งแบบนี้แล้วก็นั่งอธิบายลักษณะนี้เลย
บ่เพราะว่ามันอยู่ในนี่แล้วก็ นั่นน่ะมันก็มีคือเก่า
มันมีมือนั้นว่ามัน90มันก็มีอยู่ในนี้แล้ว
แม่น
ครับก็เลยบ่เขียนลงมาเพิ่ม นะครับแต่ว่าก็ชี้อยู่ว่าระวังเนี่ยสูตรนี้นะครับ
สูตรนี้มันนั่นอีดิน
ครับ
สองสูตรนี่แหละมันจะก่อกันมาน่ะเห็นบ่น่ะนี่มันเก่ามาใส่14
ครับ ครับ น่ะเห็นบ่ เนาะ2ตัวมาตัวล่างนะพ่อเนาะ
แม่น
ครับ เอามานี่ มาดูงวดวันที่16พฤศจิกายนเอ้ยไม่ใช่
วันที่หนึ่ง
วันที่1ธันวาคมนะครับวันที่1ธันวาคม ใช่แล้วพ่อครับนั่นแหละมา นี่เอามาซะพ่อ ครับ เกี่ยวของเราไว้
อ๋อ เรา
นี่ให้ดูเทียบกันเลยครับผม นะครับ
นี่วันที่16พฤศจิกายนนี่ ที่1ธันวา
ครับ
เนี่ย หาลอตเตอรี่บ่มี
023เนี่ยบอกพ่อ
แม่น หาในอำเภอนี่บ่มีจักหม่องละ
ได้แล้วครับพ่อได้แล้ว ได้แล้วครับ
อยากได้รางวัลที่หนึ่งบ่มีหยังดอกแต่มันเขา
นี่ อ๋อ
<laughs> ให้มันมาเอามาเพ่นนะติ
ให้มาอำเภอเพ็ญนะบ่มาเด้บางหันก็มาเด้อำเภอเพ็ญ
อ่า
ครับ
งวดที่ผ่านมา
บ่า อ่า
บรรณภู6 ล้าน
ครับ
เพิ่นก็มาใส่มาก่อน
พ่อเซียนเหี่ยวอยากได้
พอเราฝันมาได้กำนมเด้ แล้วก็ตี51แล้วก็ซื้อแล้วก็ได้ดี6ล้านซื้อ51
แต่แม่ก็สิมาถือเฮา
เออ
มาดูในส่วนเลขสูตร3ตัวนะครับสูตร3ตัวงวดวันที่1ธันวาคม2566ครับสูตรที่มันเข้านะครับว่าเป็นเพราะอะไรไม่ใช่ นี่ครับงวดนี้ได้023นะครับวันที่16ใน190นะครับวันที่1ได้023นะครับอันปวดหลังก็เลยกลุ่มไก่บ่ได้นะครับเนาะ <laughs> ก็เลยฉี่บ่ถึง <laughs> ว่าเป็นยังพ่อครับเอาว่างไปพุ่นละ ครับเดี๋ยว FC เพิ่นเดี๋ยวเห็นอยู่หรอกครับ แล้วก็แต่ว่างวดนี้มีตัวที่มานํกันระหว่างสูตรนี้กับสูตรนี้คือเลข2นะพ่อเนาะ
แม่น
คือเลข2
มันจะส้นเลย
นะก็ยังมาชนสูตรล่างอีก
จุด
นะครับมาชน2ตัวมาตัวล่าง2ตัวมาตัวล่างได้1กับ2อีกแล้วบ่พ่อ
แม่น1กับ2อันนี้ก็1กับ 2 12 1เป็น12อันนี้ก็12
ครับ
0 12
ครับ 12 0ถ้าเป็น0ให้คงไว้ที่12นะครับไม่เอา0นะครับ
แม่น
ยกเว้น12 5 60ประมาณนี้ ถ้าตัวท้ายเป็น0คูณกับ12ก็คือให้ใส่12คือเก่าคล้ายๆกับ0กับ 1 0กับ1
แม่
12 1เป็น12 12 0ก็เป็น12นะครับ
ลองดูมันจะเข้าอีกบ่
ครับ
มัน ระหว่างมา1กับ2
มานี่จากสูตรคำนวณนี่ตัวใดมาเด่นสุดพอ
สูตรคำนวณ
ครับ
ก็2แล้วเด่น
2บอก
เนี่ยมันก็
2 2 2 2เด่นเนาะ
มาจับ 2เด่น
ครับ
แต่สูตรใหญ่มัน4กับ5
ครับ อ่ะเบิ่งเด้อครับผมนี่คือสูตรเอาไว้ให้ดู เทียบนะครับบานี่ มาดูที่คัดลอกนะครับรวมทั้งเลขจับคู่ นะครับที่แอดคัดลอกมาพ่อออกซะครับพ่อทำอันนั้น นี่เอาสมุดนี่โหลดบาทนี่จบเลย ป้าดงเฮงกะจักเห็นบ่เห็นบ่ผมเลียวบ่เห็นกล้องทั้งนั้น
เห็นอยู่
มันอยู่ไกลก้มไปบ่ฮอดไหม เอานี่เนาะครับเนาะ เด่นในที่นี้ก็คือเด่นตามล็อกกำลังวัน ศุกร์ เอ้า
แม่น
แม่นมาหลัง
แม่นแม่นมันสุก
เลขออกวันศุกร์นะพ่อ กำลังวันศุกร์เด่น4ล่องหา นะครับเลขชุดล็อกใหญ่เด่น4ล่องหาบานี่หลัก10บนสูตรคำนวณของพ่อเซียนเฮียวได้258หลักหน่วยพ่อเซียนเฮียวบ่ให้ครับมือนี้เนาะ หลักหน่วยพ่อเซียนเฮียวไม่ให้นะครับ เอา10บนไปที่258นะครับส่วนจับคู่ นะครับจับคู่2ตัวมี82 84 85 86 50 53 57 59นี่คือเลขจับคู่2ตัวบนนะครับเน้นไปที่84 86 53 59เป็นตัวเน้น ครับบาทนี้กา เลข3ตัวก็คือสูตรคำนวณที่เอาให้เบิ้งใบที่แล้วเมื่อกี้นี่แหละครับเนาะก็เขียนไว้287กับ023นะครับ287กับ023ซึ่งสูตรที่ได้023เนี่ย นะครับจะเข้าดีกว่านะครับจะเข้าดีกว่าแอดก็ได้ขีดเส้นใต้ไว้ครับ023นั่นแหละ ระวังจะเป็น203หรือ230 มันงามอยู่ที่พอเบิ่งไปเบิ่งมา023
แม่น
งามจ้ะ
ก็คิดว่ามันสิเข้าอีกอยู่
ตอนแรกเบิ่งคือจัง
มาแต่ย่านจังซี่ย่านมัน20 30ไปจังซี่นะ
ครับ
ย่านหนึ่งก็32ไปจังซี่มันสิได้
มันได้หมดเลยตัวใดอยู่หลัก10ก็ได้เบิดเลยทั้ง0ทั้ง2ทั้ง3อยู่หลัก10ได้หมดทุกตัวเพราะฉะนั้นถ้า ชอบตัวนี้ต้อง6หาง6ประตู
หกประตูรถ
เท่านั้น นะครับสำหรับ0 2 3นะครับ คราวนี้มาดู10ล่างครับ10ล่างมี7มี3มี1นะครับหน่วยล่างมี6มี7และ8นะครับจับคู่7 6 7 8 7 7 3 6 3 7 3 8 1 6 1 7 1 8 0 8และ05ห้อยท้าย นะครับเน้นหนักๆไปที่5หาง เด่นสุดคือ78 37 38 17และ18นะครับอันนี้หางเน้นล่างบนเน้น4หางล่างเน้น วงหาหาง นะครับ บาทนี้ ครบแล้วที่ครับบาทนี้สำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนเฮียวมักตัวใดเลือกจับเอาด้วยครับยังเหลือของแถมสุดท้ายและท้ายสุด ซึ่ง4หางไหมาครั้งที่ผ่านมานี่ แตกทุกหางครับเลขลับสายไม้ครับ905 906 907 908มันออก90นะครับมันก็เลยแตกทุกหาง
อ่าคืองามแท้
นะครับ
คืองามแท้
วันงวดวันที่1ธันวาคม2566นี่ครับพ่อเซียนเฮียว โอ้ยคือจะเป็นมาเหมาะเจาะพอดีคักว่าสั่นมาหอดพอ <laughs> ว่าจะได้มามือนี่แล้วพอเนาะ
ได้วันเสาร์
ครับได้ตอนเช้า
บ่ได้ ได้ตอนเช้า
นะครับแต่รอบนี้บ่คือรอบที่ผ่านมาบ่คืองวดที่ผ่านมานะพอเนาะ
บ่คือ
มันสิมีเน้นหาเนาะอันนี้เน้นหา
แม่น
แต่ว่า7กับ1นี่ที่จริงมันก็
ตัวเดียวกัน
เป็นเลขแทนกันเนาะ
เลขแข่งกัน
7กับ1 เป็นเลขแทนกันบาทนี้ ตัวนี้เน้น1กับ7อยู่บาท
อืม
หางนี้เน้น1กับ7นะครับ หางทั้งใต้ แต่ว่างวดบางหนึ่งนี่มันเอา9กับ0ยืนเป็นหลักเมด4หางเลย
แม่น
นะครับพูดถึงนี่ถ้าใจใหญ่แน่นี่โอ้ย นะครับแห่งบอเซนเฮียวมาฝันย่ำอีก90นะ
ลูกไก่ยังสิได้โอ้สิใครเอาเป็นพันเนาะ
ครับ ก็แค่เอาเป็นพันก็แค่เอาเป็นแสนง่ายๆ เอาเป็นพันนี่คือเอาเป็นเอาพันตัวทั้งสิบว่าพ่อ
บ่พันเงิน
พันเงินซื้อ
พันเงินซื้อ
พันอ๋อพันเงินซื้อ
เลขสามตัวพันเงินซื้อ
พันบวกพันจังซี่นะเขาบ่แต่ส่วนมากมันก็บ่ได้นั่นเนาะ
ครับ
มันสูตรบนมันก็เฮาก็เอาแต่บนพันหนึ่งมันก็ได้หลายเติบอยู่
ครับ พันหนึ่งก็ได้แสนครับ พันหนึ่งได้แสน
ได้4-5 หมื่นเก่าละ ยังใส่บ่ทันหมดเด้อยังสิมาใหม่เนาะ
นั่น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 โอ้
โอ้ย เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวจากไหนก่อใส่
ย เอาใส่ปีใหม่นะเอาใส่
ว่าไม่ดู
พ่อ
เอาตบกระเป๋าอีกลูกตบกระเป๋า
ตบกระเป๋าใส่ดูกระเป๋าตุ่งแม่นอีตัวล่ะ
เอากระเป๋ายังถึง
เออ
เออใจยัง
ถือเลขงวดว่างันงั้นยังใส่บอลเหมือนห้อมสิมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว023นี่มาแท้
เออ
งวดนี้
มาคักๆดิ
023นี่มาแท้
โอ้ยอยากมีฟิลนี่เด้
ฟิลนี่เจ
มาบัดฟิลทั้ง
อีกคนมีโชคนี่แหล้
โอ้ยหนีใจบ่ทันเหมือนเงินมาแล้ว
ว เออ
มาอีกแล้วติใส่บ่ทันหมดมาอีกแล้วติ
เออ
ใส่บอลมาจะมาอีกแล้ว
โอ้ถึงใจอีหลีพ่อ ของเก่าใส่บ่ทันเหมือนร่วมสิมาอีกแล้วนี่
มันก็เหลือไปจะกี่มื้อนะ4-5 มื้อ
หามือครับ เหลืออีกหามือ
มันก็บอลหมดแล้วเนาะ
ครับ โอ้แต่ว่าก็อยู่น้ำดวง
อยู่น้ำดวงนี่แหละ
คนอีหลีเนาะพ่อ
ดวงยอมรับว่าดวง ว่าแต่ไก่ลูกเด้นี่ซื้อให้
ครับ
เพราะว่าเอาจัดการ เพราะว่างวดนี้พ่อสิบ่ซื้อเพราะว่าพ่อเป็นคนฝันกันเลยว่าจังซี่
ครับ
มันมาบวกกันกับเลขเจ้าของ เลยบ่ซื้อ
มันมาเข้ากับเลขสูตรเจ้าของมับเลย
แม่น
ครับแล้วก็มาสู่เข้ากับเลขรับสายใหม่มับเลย นะครับเพิ่น
เขาสามนั่นมันสิอดได้บ่ล่ะ
เนาะเข้าสามจุดเข้าสามอย่าง
เขาสามอย่าง
เพราะฉะนั้นเหี่ยวกับมั่นใจคักทื่นเลย
เพราะว่ามั่นใจอีหยังมั่นใจเลขสูตรนี่มันเข้ามาตลอดนะ
สูตรที่ได้190นั่นบ่ครับพ่อ
แม่น มั่นใจสูตรนี้
งวดนี้ได้ 023ตัดโลดพ่อว่าบ่บานบ่น่าพลาดสำหรับ 023
ตัด นี่ ได้แน่นอน
ครับ
แต่ มันก็สิมีลงรางห่างๆเนี่ย
ครับ
มันสิมีลงรางอยู่ อันส่วนมากห่างอีหลีพุ่นล่ะมันค่อยลง
ครับ
แต่อันปี64เด้บ่พุ่นปี
ครับ
65บ่แม่น64 65
ส่วนใหญ่มันจะอยู่บนเนาะสูตรเลข3ตัวที่ได้023นี่
แม่น มันก็มีแค่2สูตรนี่สูตรเดียว
ครับ
แต่นี่ก็อย่าเผลอ <laughs>
<laughs>
มันดังหลาย แต่มันมาลอย
ครับ
สิกันไว้เยอะนะสองตัวนะ
นางงวดมาหันเนาะ
แม่น
นะ
นี่มันก็ห่างๆของเขาเนาะ
เอาก็ถือว่าชัดเจน นะครับสำหรับในทางตัวเลข ที่พอสิ่งนี้เอามาฝากมาตอน นะครับเดี๋ยวจังไหนก็รอลุ้นกันเนาะพ่อเนาะ
อีก5 มื้ออีก 5 มื้อ
ครับอีกหามือก็หู้พ้นแล้วล่ะอย่างไรก็ฝากเอาไปพิจารณานะครับพ่อเพื่อนให้เป็นแนวทางนะครับชอบกระจัดคัดกระพานครับผมขอบคุณพ่อหลายๆครับ
อ่าค่ะ
โชคดีโชคดี